สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญนุชนกจันทร์ เลขที่ สิบแปด ค่ะ
ม
จะมาร้องเพลง
ม
มหกทับสี่ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชัญนุชนกจันทร์ค่ะ
ชันหรือทัน
ชันค่ะ
ชัญญา
ชัญญา
นุชนกจันทร์
ค่ะ จะมาร้องเพลงอนุพันธ์นะคะ การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้องดิฟหนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมหาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y y ลบ y หนึ่งเท่า
เท่ากับ
เท่ากับ m
ตัว m
เท่ากับตัว m คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x หนึ่ง ดิฟดิฟตัวเลขได้ศูนย์ดิฟ x นะคูณได้หนึ่งดิฟ x กำลังสองสามหรือมากกว่า หรือมากกว่านะน้องตบ
แล้วลบด้วยหนึ่ง
แล้วลบด้วยหนึ่งดิฟของผลคูณ ดิฟของผลคูณพ่อเจ้าประคูณ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ดิฟของผลหาร ล่างดิฟบนลบบนดิฟดิฟล่างหารด้วยล่างกำลังสอง ยังยังไม่พอเราต้องดิฟต่อไม่ท้อไม่ท้อ ดิฟกำลังสองหน้าน้องของพหุนาม
ดิฟกำลังสองสามหรือมากกว่านะน้องของพหุนาม
ดิฟกำลังสองสามหรือมากกว่าน้องนะ
หรือมากกว่านะน้อง นะน้อง
ของน้าน้องของพหุนาม
ครับ
ตบลบหนึ่งไม่ยั้งดิฟต่ออีกครั้งดิฟในวงเล็บ ดิฟดิฟอันดับสูงอย่านั่งตบยุงต้องดิฟดิฟดิฟ ขอบคุณค่ะ